สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ พี่แนนเนี่ยมากับน้องหมีนะคะ เป็นน้องชายแท้ๆเลยนะคะ
ใช่ก็หลายๆคนในเพจถามว่าเนี่ยไปเอาคลิปพี่แนนพี่นามาใช้ เป็นน้องจริงหรือเปล่าวันนี้ก็
<laughs> บอกไปขอเขาหรือยัง
เอาไปขอเขาหรือยัง
18 มงกุฎหรือเปล่า
วันนี้ก็เลยเนี่ยมาอยู่กับพี่แนนพี่นาเลยมาเล่นที่บ้านเนาะ
มาเล่นที่บ้านเลยทีเดียว
ก็
แล้วทีนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าวันนี้คนทุกคนที่คลิกดูคลิปนี้แล้วต้องอยากดูมากๆพอเลยรู้ไหมคะ วันนี้เนี่ยพี่หมีเขาเป็นพี่เลี้ยงนางงามค่ะ คือคนไหนที่จะขึ้นเวทีประกวดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถที่จะปั้นกับพี่เขาได้ค่ะ มือเทพมือเทพ
<laughs>
วันนี้เลยมีคำถามมาเยอะมากๆว่าเครื่อง Galvanic Spa ของเราแตกต่างกับการทำอย่าเรียกว่าศัลยกรรมเลยน้องหมีเขาเรียกอะไรเดีย
เหมือนกับทำทรีทเมนต์แล้วกัน
ทำทรีทเมนต์
ทำทรีทเมนต์เพราะแบบ
ด้วยเข็ม
ใช่ด้วยเข็มอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไม่ถึงศัลยกรรมเป็นแบบเป็นงานโครงสร้างรอง
ไม่ถึง ในโครงสร้างรองนะคะ ใช่
ก็
ต่างกันยังไง
ต่างกันยังไง
เริ่มจากอะไรดี
เริ่มจากเอา Botox ก่อนแล้วกันเพราะฮิตมาก
เอาโบท็อกก่อน
คือถามว่าเครื่องนี้ช่วยให้ลดเลือนริ้วรอยเหมือน Botox ไหมหน้าเรียวเหมือน Botox ไหมจริงๆช่วยได้นะครับก็คือเครื่องนี้มันสามารถทำหน้าเรียวได้เดี๋ยวเทคนิคหน้าเรียวเนี่ยง่ายมากคือผมทำประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งคือเริ่มจากปลายคางก่อนแล้วก็ดันขึ้นกดหนักๆนิดนึงแล้วคือดันขึ้นเนี่ยมันจะทำให้แบบ แล้วก็มาเก็บไว้ที่ต่อมน้ำเหลืองตรงนี้
มาทิ้งให้มันขับทิ้ง
มาทิ้งไว้ให้มันขับทิ้งออกไปแล้วก็ลูดลงประมาณ20วิ ขึ้นลง20 วิ
20 ทีเหรอ
20วิ
20 วิใช่ไหมโดยประมาณนั้น
20วิ โดยประมาณนั้นแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็สั่นนิดนึงแล้วก็
สั่นเพื่ออะไรครับ
สั่นเพื่อให้ไขมันแตกตัว
ให้ไขมันแตก
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วดูหน้าเขาสิคะ
<laughs>
เรียวสักขนาดนี้
แล้วก็เอามาทิ้งที่ต่อมน้ำเหลืองโอเคก็อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหน้าเรียวใช่ที่ทำบ่อยๆเพราะว่าแบบไม่อยากหน้าบาน
เทคนิคนะ อ๋อใช่ใช่แล้วพี่หมีแล้วมันต่างอย่างไรกับ Meso fat คะปาก กันจังนี่
Meso fat ก็เหมือนกันคือ meso fat เนี่ยมันฉีดเข้าไปเพื่อที่จะให้ไขมันสลายคือตัวเนี้ยที่บอกว่าให้สั่นเพื่อที่จะให้ไขมันเนี่ยมันแตกตัวเป็นโมเลกุลที่เล็กแล้วเราก็มาปะทิ้งที่ต่อมน้ำเหลืองเหมือนเดิม
อ้าว ทำไมต้องไปปากกันแล้วเนาะ
แล้วก็ไม่ต้องไปปักแล้วคือ meso fat ปักมาแล้วหน้าบวมมาก
นะผมว่าบวมฉึ่งเลยเคยทำนี่สารภาพบาป
บวมถึงเลย <laughs> อันนี้รู้เลยเพราะว่าแบบบวมจริงๆ
แล้วมันเป็นรอยจำ
ส่วนฟิลเลอร์เนี่ยตรงไหนที่ฉีดมาเนี่ยก็เหมือนกันประมาณเดือนนึงให้ Filler เกาะตัวกับหน้าแล้วก็ลูบผ่านเบาๆเนาะก็ Filler ก็จะไม่ได้ไหลไปที่อื่น
ร้อยไหมก็ได้
ร้อยไหมก็ได้ร้อยไหมก็ร้อยไหมประมาณเดือนครึ่งเพราะว่าให้ไหมยึดติดกับหน้าจริงๆแล้วเครื่องนี้สามารถใช้ได้กับร้อยไหม
ข้อมูลนี้ดีมาก
Botox Laser หลัง Laser เนี่ยทำได้เลยเพราะแบบพวกคนไปทำ Fraxel มาหน้าเขาจะ
ครับ
burn
ครับ
ก็สามารถใช้ได้ตัวนี้จะช่วย heal ให้มันหายเร็วมากขึ้น
โอ้
ใช่คือคุ้มมากแล้วแบบเครื่องเดียวเนี่ยราคาถูกกว่าไปเปิดคอร์ส Laser
นี่
รับรองจริงๆจริงๆ
เขารู้จริงนะเขารู้จริง จริงๆเพจน่าจะชื่อ Beauty Guru อะไรอย่างงี้
<laughs>
นะไม่มีคำถามแล้วเนาะแต่ถ้ามีเดี๋ยวจะคลิปหน้า